มาแล้วสวยงามมากอ้าวมาแล้วเอาชุดพระราชินีมาแล้วประชาชนอยากดู จ้ะพี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเห็นทุกคนแบบ คือ fever มากพระราชินี
อืม
fever มาก เรามัดรวมเอาไว้ที่แนวหน้าออนไลน์เรามี Facebook ชื่อแนวหน้ามั่นคงนะจ๊ะของเรานะจ๊ะเข้าไปกดไลค์ได้เลยนะจ๊ะกดเป็นสมาชิกได้เลยนะจ๊ะ
นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนว้าย ตายแล้ว โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ผ้าก็สวยนะเสื้อก็สวย
อ๋อนี่ไงกระดุมสองแถวที่เมื่อเช้าลูกคุณพิจิตราพูดนี่เองอ๋อชุดฉลองพระองค์นี่เอง โอ้โหเธอเอ้ยขนลุก นี่ขนลุกพี่ขนลุกจริง
อืมสวยจริง
ดู ใคร พี่คนไหนทอผ้าชิ้นนี้นะ พี่นี่มือเทวดาจริง
ๆเออนะดูเนียนกริบเลยอืม
ลายสวยมากเลยโหขนลุกเว้ย แล้วดูท่านเนี่ยเข้ากับสีน้ำเงินมากนะ
ดูเหมือน เออ
ตั้งแต่วันแต่งงานวันไปลอนดอน
อ่า
นะนั่นเนี่ยวันไปจีนก็น้ำเงิน
แล้วมันขับนะมันก็เรียกมันผ่องอะผ่องดูแล้วแบบ ออร่า
สีราชวงศ์อ่ะน้ำเงินอ่ะน้ำเงินเข้มอ่ะ
เออ เออ
เนาะ แล้วดู
ในหลวงก็ smart เนี่ยแบบ
ในหลวงสมัยในหลวงกับฝรั่งอ่ะ นักเรียนนอกอ่ะนะ
เออแต่ผมชอบ ผ้านุ่งท่านอะ
เนาะโดดตะโกนมาเลยนะ
สวยสวยเออแบบว่า
ชุดไทย
เออ ลายสีเสืออะไรแบบ
ในของพี่ขอดูพี่แต่เราจะซูมพระราชินีจะน่าเกลียดมากอันนี้ไงเมื่อเช้าลูกสาวพี่เจี๊ยบพี่จิตราเนี่ยเป็นคนพูดว่าคือเหมือนกับว่าท่านบอกว่าเก็บอันนี้นิดอันนี้หน่อยได้ไหมแล้วพี่เจี๊ยบบอกว่าทดลองเป็นสองแถวดูไหมเพคะ
อืม อืม
กระดุมสองแถวไหมเพคะชุดไทยที่กระดุมสองแถวอะ
อ่า
ชุดไทยแต่ยังไม่เคยเห็นชุดไทยกระดุมสองแถวใช่ไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเออ
แล้วชุดไทยคอจีน ชุดไทยแต่เป็นคอจีน
อ่าก็
จะเราเป็นคอจิตรลดาก็คล้ายอยู่แล้วอะเนาะ
อ่า อ่าอ่า
คอจิตรลดาก็คล้ายอยู่แต่นี่คือคอจีนและกระดุมสองแถวเนี่ยต้องหา TikTok ลูกสาวพี่เจี๊ยบเดี๋ยวหา TikTok ลูกสาวพี่เจี๊ยบพี่จิตราเนี่ยออกมาพูดถึงฉลองพระองค์อ่ะ ใน TikTok อ่ะใน TikTok ในดูพระราชินีว่าดูมาดามสีก็งาม
อืม
ท่านประธานธิบดีศรี พระเจ้าอยู่หัวอาจารย์ปูเห็นยังเห็นชุดที่สองยังโอ้ยเนาะ เนี่ยดูสิ โอ้ยเธอดูลายผ้าพี่ขอดูลายผ้าคิวดูลายผ้าตั้งแต่ ชายผ้า ตั้งแต่ชายเลยนะเธอดูลายนี่ไงเป็นกระดุมสองแถวคอจีน
อืมอืม
คอจีนคือตั้งสูงกว่าคอจิตรลดานิดนึงแล้วก็เป็นกระดุมสองแถวมาเนาะ กระดุมสองแถวมาห้าคือต้องเป็นห้าจริงๆต้องเป็นกระดุมเดียวนั่นนี่เป็นดุมสองแถวแล้วก็ติดเข็มกลัด เข็มกลัดของราชวงศ์ คือเป็นไทยผสมจีนน่ะ ไทยผสมจีน เนอะแล้วก็รวบผมไปแล้วก็แบบใส่กุณฑลคู่เดียว แค่นี้เองแค่นี้เองและอยู่ในระหว่างไว้ทุกข์ได้ด้วย
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ฉลองพระองค์เสื้อนะคะเสื้อ กระดุมจีน เป็นไอ้นี่ไงจ๊ะเป็น กระดุมเม็ดหนึ่งแล้วก็เป็นเชือกมาเป็นห่วงมาใช่
ไม้ อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงอ่า
ใช่กระดุมจีน กระดุมสองแถวเหมือนจีน กระดุมสองแถวเหมือนจีนพวกเธออย่าเอาเสียงในหัวออกมาสิพวกเธอไปพูดถึงคนนั้นไม่ได้นะ ไลฟ์ไม่เดินหน้าเลยนะไลฟ์นิ่งเลยนะเธอนั่งดูกันนิ่งเลยนะ ดีไซเนอร์เก่ง กระดุมจีนจ้ะคือทำเป็นกระดุมจีนสองแถวลงมาแต่เป็นจีนแบบเหมือนแบบเป็นห่วงพระเป็นห่วงอะนะคะแล้วก็คอสูงกว่าจิรดานิดนึงแต่ขอดูผ้านุ่งข้างหลังนะจ๊ะขอดู ผ้าพันปีชัดๆโอ้โหผ้านุ่งแบบ คือทอเนี่ยทอแบบทอยันชายสิ้นอะ
อ๋อ
ลายสวยมากเลยอยากดูลาย อยากดูลายผ้า ซูมลายผ้านุ่งให้หน่อยได้ไหม ชุดนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ชุดประวัติศาสตร์เลยอะ
อืม
ไปเยือนแบบให้เกียรติจีนอย่างแนบเนียนมากโอ้โหดูสิ ตาย ดูลายสิตายเราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้วยเนาะ เรื่องลายผ้าใครมีความเชี่ยวชาญเรื่องลายผ้าก็ช่วยเขียนบอกพี่ปองด้วย นะคะ ผ้าสวยมาก บอกชุดพระองค์ท่านคือตะโกนมาเลย ฉลองพระองค์ทรงให้เกียรติกับประเทศที่ไปเยือนมาก
อืม โอ้โหนี่ห้
โอ้โห
องต้อนรับนี่แบบว่า ใหญ่โตมากเลยนะแบบ
โอ้โห
ยิ่งใหญ่
ดูพระเจ้าอยู่หัวนั่งหลังตรงดูพระราชินีนั่งหลังตรงทุกคนตรงหมด
อ่า และประธานสีก็หน้าตายิ้มแย้มนะปกติท่านจะไม่ค่อย
นะนะนะ นะนะ
อะไรเท่าไหร่นะ
รู้สึกมีความสุขใจ
เอ อ มาดามก็ ยิ้ม
เดี๋ยวต้องดูเจสเตตุสต้องออกมาเนี่ยโอ้โหนี่ภาพเนี้ยก็เนี่ยภาพเนี้ยดีมาก
ภาพนี้ ดูเป็นกันเองดูแบบ
ใช่ใช่ แต่พระราชินีนี่คือแบบ ท่านคือแบบเงาสะท้อนพระเจ้าอยู่หัวนะ
อืม
แล้วก็แบบว่าสะท้อนออกมาเป็นพระราชินี ต้องไปถามเจคอบสเตตุส ลายผ้าเป็นดอกไม้จีน เป็นลายดอกไม้จีนค่ะพี่ปอง อ๋อเขาบอกว่าเจคอบสเตตุสอธิบายลายผ้าแล้วเจคอบสเตตุส เนี่ยนี่คนโอ้โหคนช่วยชนชอบดูมากลายผ้าเป็นลายดอกไม้จีน
อ๋อ นี่พิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการอ่า
โอ้นี่ เดี๋ยวตามเช็คออฟสเตตุสเอาเช็คออฟสเตตุสมาด้วยนะ โอ้โห พระเจ้าอยู่หัวท่านสูงเหมือนกันนะคือมาเทียบกับประธานสีนะ
ฮะ
ดูดียิ่งใหญ่มากอ่ะ นี่เป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มากนะ ตัวแถวทหารกองเกียรติยศ
แบบนี้ถือว่าจีนเขาจัดให้เต็มเลยนะ
ไม่แล้วถือว่าพระเจ้าอยู่หัวของเรานี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเธอ
อ๋อ อ่า
เนาะ นี่ท่านเดินแบบทหารเลยนะ
อ่า
<laughs> ท่านเดินแบบทหารเลยนะดูละท่านเดินเท้าท่านแบบ ท่านเดินแบบทหารเลยนะ ในหลวงดูหล่อมากเลย ใช่จริงจัดต้อนรับได้อย่างยิ่งใหญ่มากอ่ะ ตอนแรกโกรธโกรธนะตอนที่กัมพูชาเอา ปืนจีนมายิงเราโกรธโกรธตอนนี้หายโกรธ
อ่า
ดูธงไตรรงค์นะโบกสะบัดนะ นี่ที่เทียนอันเหมือนนะจ๊ะตรงใกล้ๆกับพระราชวังกู้กงตอนนี้จีนหนาวค่ะ
อ่า
นี่เขาเอาบะมีตอ
อ๋อนี่ครบรอบ 25 ปี
นที่พระพันปีเสด็จ
พันปีเสด็จอืม
แล้วเธอเชื่อไหมฉันกลับไปย้อนดูนะพระพันปีท่านเก่งมากนะท่านเสด็จเคมลินอ่ะท่านก็เดิน
อืม
ท่านเดินบนราชพระบาทองค์เดียว
เติม อืม
ยาวเลยนะ มั่นใจมากเดินแบบ
แล้วสง่าผ่าเผยแบบ
ใช่สง่าผ่าเผยเดินแบบมั่นใจเดินแบบไม่เกรงเดินแบบไม่คือไม่เกรงและไม่หงอพูดภาษาชาวบ้านนะตรงตรงนิ่งๆเดินยาวมากเพราะราชพระบาทยาวมากที่เคมลินอ่ะ
อ่า ไป
แล้วพอที่จีนนี่ท่านก็เสด็จของท่านเห็นไหม
อืม
ท่านสง่ามากและนี่ก็คือผ่านมา ห่างกัน25ปี
25 ปี
ห่างกัน25ปี
อืม
สมพระเกียรติมาก
แต่ว่า ในหลวงเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จเยือนอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีราชวงศ์ มีกษัตริย์ที่ไปแต่ว่าตอนไปเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ เออเออ ค่ะได้อย่างเจอเจ๊ก๊อฟอย่างเจ๊ก๊อฟออกมาวิเคราะห์อ๋อยังเหรอ
แต่อย่างราชวงศ์ไปบ่อยๆแล้ว
เห็นเขาบอกในตอนเจ๊ก๊อฟวิเคราะห์แล้วเอออ่ะเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะจ๊ะโอ้โหแบบเธอฉันแบบ ชุดแบบ แต่เมื่อเช้าเพิ่งดูลูกสาวพี่เจี๊ยบพูดอย่างว่าจะเป็นกระดุมสองแถวแบบ อะไรอย่างเงี้ย